Target Sexing Semen นะคะเป็นเทคโนโลยีของคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ซึ่ง คิดค้นกันมาเป็นเวลาค่อนข้างจะนานแล้วเทคนิคนี้คืออะไรนะคะก็คือ เป็นขบวนการในการคัดเพศของตัว อสุจินะคะปกติแล้วตัวอสุจิเนี่ยในน้ำเชื้อของโคเนี่ยนะคะจะมีสัดส่วนเพศของตัวอสุจิก็คือมีตัวผู้ 50% มีตัวเมีย 50% นะคะแต่เนื่องจากในวัวนมเนี่ยเราต้องการเพศเมียมากกว่าเพศผู้ตัวเมียให้ผลผลิตให้น้ำนมนะคะแล้วก็ตัวผู้เนี่ยไม่ได้ให้น้ำนมไม่สามารถสร้าง ผลประโยชน์ได้ดังนั้นเกษตรกรก็เลยอยากจะได้วัวตัวเมียเพื่อที่จะถ้าเราได้วัวตัวเมียก็มีโอกาสในการที่จะลดต้นทุนท้องมา9เดือนพอคลอดออกมาก็ได้ตัวเมียเราก็สามารถ ที่จะได้ผลประโยชน์จากตัวเมียได้เลยก็คือสามารถเลี้ยงและก็ไปผลิตน้ำนมได้ทีนี้ก็กลับมาสู่ขั้นตอนของเทคโนโลยีของเราว่าทำยังไงที่เราจะสามารถช่วยเกษตรกรได้ก็คือการเพิ่มตัวอสุจิตัวเมียนะคะตัวผู้นี่ไม่เอานะคะเพื่อที่จะให้สัดส่วนเพศเมียเพิ่มขึ้นเราก็ต้องเพิ่ม สัดส่วนของสเปิร์มตัวเมียให้มันเยอะขึ้น ในน้ำเชื้อของเรา ก็มาถึงเทคโนโลยีของเราที่คัดเลือกเอาแอนติบอดีที่สามารถทำลายตัวผู้ทำลายนะคะเพราะว่าเราต้องการตัวเมียเราไม่ต้องการตัวผู้เราก็จะทำลายตัวผู้นะคะ วิธีการก็จะง่ายก็คือสามารถที่จะเอาน้ำเชื้อมาแล้วก็ใส่แอนติบอดีลงไปแอนติบอดีตัวนี้ก็จะเข้าไปจับกับตัวผู้แล้วก็ทำลายตัวผู้ ดังนั้นในน้ำเชื้อของเราก็จะมีสเปิร์มที่เหลืออยู่เป็นสเปิร์มตัวเมียเยอะ เวลาเอาไปผสมกับเพศเมียแล้ว เราก็จะได้ลูกตัวเมียออกมาเยอะตอนนี้สัดส่วนที่เราประสบความสำเร็จในการทำก็คืออยู่ที่ประมาณมากกว่า 70% ขึ้นอยู่กับพ่อพันธุ์อีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้ก็คือขั้นตอนปกติทั่วไปแล้วค่ะก็คือนำไปบรรจุ นำตัวอสุจิไปบรรจุในหลอดน้ำเชื้อซึ่งจะมีขบวนการในการลด ระดับของอุณหภูมิลงเริ่มจาก4องศาจากนั้นแล้วก็จะเป็น4องศาประมาณ4ชั่วโมงนะคะจากนั้นก็จะลดลงไปที่ประมาณ140องศาอีกประมาณ15นาทีจากนั้นก็สามารถที่จะทำการ frozen ในหรือทำการแช่แข็งใน liquid nitrogen ได้เลยหรือไนโตรเจนเหลว จากนั้นเราก็จะสามารถเก็บน้ำเชื้อไว้ใช้ได้เป็นเวลาหลายๆปีนะคะ สำหรับเทคโนโลยีที่เราเรียกว่า Target Sexing Semen นะคะก็เป็นนวัตกรรมที่ผลิตแล้วก็สร้างขึ้นโดยนักวิจัยของคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะซึ่งเทคโนโลยีนี้สามารถที่จะคัดเลือก ตัวอสุจิของวัวไม่ว่าจะเป็นวัวเนื้อหรือวัวนมนะคะโดยสามารถคัดเลือกได้ว่าถ้าเราต้องการลูกที่มีเพศผู้เยอะเราก็สามารถที่จะ เลือกเอาเฉพาะสเปิร์มตัวผู้ ส่วนสเปิร์มตัวเมียที่ให้เพศเมียเราก็สามารถคัดเลือกได้